จุดสอง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาอยู่กับช่องของบ่าวสุขบ้านนา Channel อีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้มาพร้อมกับน้องไทยน้องขวัญเนาะ มื้อนี้เราจะมา อ่าอัปเดตเนาะพี่น้อง อัปเดตอาการของน้องไทยหลังจากเขามาแต่ มุกดาหารเนาะไปกวด ว่าอาการตอนนี้เป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มา พร้อมกับน้องไทยเลยพี่น้อง อ่าอืม
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจากฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศเด้อวันนี้มาอยู่ในช่องของบ่าวสุข
อืม
บ้านนา Channel ทุกคน
อ่า อ่า
เออ วันนี้สิมาเว้าเรื่องหยังเนาะเนาะมาหาสาวไทยแต่แต่ได้เก้าโมงสิบโมงแล้วตอนนี้
อืม <laughs> มื้อนี้อยาก อ่าหลายๆคนเนาะหลายๆ เอฟ ซี ก็น่าจะจะฮู้เนาะหรือว่า อยากฮู้อาการของน้องไทยแหละตอนนี้ว่า หลังจากเขาไปหาหมออยู่ที่มุกดาหารเนาะว่า อาการ ตั้งแต่ไปอาการน่ะเพิ่นไปกวดจังไดเนาะน้องไทย
อ๋อไปกวดนี่
กวดนี่ไปกวดเพิ่นสรุปว่าเป็นอะไรเนาะ
กวด โรงหมอของเพิ่นนั่นบ่คือของเราเดะ ของเรานี่สิกวดก็สมมุติว่าอยากกวดอิหยังก็ได้กวดครบเบิด
อืม
แต่ของเพิ่นก็สมมุติว่าสมมุติว่าเราไปกวดอันตาก็กวดตาโดยเฉพาะคันกวดร่างกายก็กวดร่างกายโดยเฉพาะหั้นนะ
อืม
เออ
อืม
กวดแขนกวดขาก็ต่างหากต่างหากเลยนะ
โอ
คันสม้มุติว่าเราสิกวดแนวอื่นเราต้องนัดหมอเดะ
โอ้
คันเราไปกวดตาแล้วเราอยากกวดเบาหวานต่อแล้วเราต้องนัดหมอเดะพี่น้องอีกสองสามมื้อ
โอ้
เออ
เพิ่นบ่ได้กวดรวมบัดเดียวเนาะ
แม่น กวดอันใดแล้วกวดอันนั้นเลยพอดีเบิดมื้อสาวไทยไปอะ
อืม เออ
และเพิ่นก็ได้กวดแล้วก็เพิ่นก็ได้ให้คำแนะนำสาวไทยก็คือสาวไทยเป็นอันสายตาสั้นเนาะให้ตัดแว่นใส่เพิ่นก็ว่า
อืม
แล้วอันอันเหลืองๆในตาสาวไทยนี่ก็พยายามบ่ให้ถูกลมบ่ให้ถูกอากาศหลายแล้วก็
อืม
ซื้อยามากินเอาก็ได้เพิ่นว่าซี้ยาที่มันอันอิหยังยาปัวตาเดะ
อืม อืม อืม
เออเพิ่นก็เพิ่นบ่ได้เอายาให้เราเนาะ
โอ
ยาหยอด้ตาก็ต้องได้มาซื้อเอาอยู่นอกพี่น้องเออเพิ่นบ่ได้วางยาให้เราเพราะว่าเราบ่ได้เป็น
อืม
เราบ่ได้เป็นถึงขั้นนั้นหั้นนะเพิ่นว่าเออ
อืม แต่ตอนนี้เป็นอะไรยังคัดอยู่บ่
คัดนี่บ่บ่ค่อยคัดปานใดพี่น้องแต่ว่ามันสิมัวหลายกว่า
มัวเอา อาการแบบออกบ่มัวเนาะอืม
ใส่แว่นกันแสงเอา
เพิ่นกันแซงเอา แต่ยานี่เพิ่นบ่ได้อันอันนั้นเนาะเพิ่นบ่ได้อันนะมีแต่กวดซื่อๆเนาะ
แม่นมีแต่กวดซื่อซื่อ
เออ แล้วเฮามา แบบว่า มันอาการบ่ได้เป็นแรงเนาะว่าง่ายๆซะ
อืม แต่ว่าอันตัวเหลืองๆในตานี่เพิ่นก็แนะนำว่าคันสมมุติว่าอยากกวดเบาหวานนี่ให้กวดอยู่บ้านเราก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนลาวเดินทางไปประเทศไทยแหละมันสิได้กลับไปกลับมาต้องได้นัดหมอเราก็ต้องได้ไปตรงตามที่เพิ่นบอกหั้นนะ
อืม อืมๆๆๆ
เออ และเพิ่นก็ว่ากวดอยู่บ้านเราก็ได้ว่ากวดเบาหวานคันย้านหั้นนะคันอยากกวดเพิ่มเนาะเพิ่นว่าแต่ก็เออก็อยากกวดเพิ่มหั้นแหละเฮ็ดได้ซะเนาะเรา
เออ อืม
ก็มีโอกาสก็สิไปอีก ไปกวดอยู่บ้านเรานี่แหละเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องฟังกันเบิ่งนำกัน
อืมก็ อืมกวดญี่ปุ่นเนาะ
อืม
<coughs> ราคาใช้จ่ายหลายบ่ปานเข้าโรงโรงโรงหมอเพิ่นกวดน่ะ
อ๋อโรงหมอเพิ่นกวดนี่เพิ่นกวดบ่ได้หลายเดะบ่ได้แพงเดะโห
ค่าใช้จ่ายเนาะ บ่แพงบ่
เออสามร้อยบาทค่ากวดพี่น้อง
สามร้อย
เพราะว่าเราบ่ได้เอายาเอาหยังเดะค่ากวดน่ะสามร้อยบาทเราไปกวด
โอ้ อืม โอ้สามร้อยเนาะ ถือว่ายานี่ก็บ่ได้นะเพิ่นบ่ให้เนาะ
บ่บ่เพิ่นบ่ได้จัดยาให้เรา
อืม อืม อืมประมาณนั้น แล้วตอนนี้อ่า จั่งสิถามเลย มีแต่อาการบ่ได้เป็นหลายเนาะแบบว่ามีแต่หาซื้อตัดแว่นใส่บ่บัดนี้
แม่นสิได้ตัดแว่นซั้นแหล้วบัดนี้
อืม
เก็บตังก่อน
เออเก็บตังค์เนาะถือว่า
<laughs> มันแพงเดะแว่นอยู่บ้านเรานะ
แพงบ่
เออ ก็สมมุติว่าอยู่อยู่ไทยนี่ห้าพันอยู่พี้ก็ต้องหกเจ็ดพันพู้นแหละ
โอ้
อ้าวเขาก็เอามาขายแต่ไทยเดะเขาก็ส่งมาแต่ไทยพู้น
โอ้มัน ถือว่านำเข้ามาแต่พุ่นเนาะ
เออนำเข้ามาแต่พู้นเขาก็ มันก็สิแพงกว่าแหน่หั้นแหละ
อืม อืม
ก็ยังบ่ได้ไปถามซ้ำว่าราคาเท่าใดหั้นนะ
เออ มันก็
ก็อิงตามเกรดมันนำเดะ
อ่าอีตามเกรดเนาะ
อืม
อืมชื่อแนวคาร่ำได้แบบว่าเพิ่นห้ามกินบ่ได้ห้ามหยังบ่
บ่บ่บ่ได้ห้ามหยังมีแต่ว่าห้ามอั่นบ่ให้ถูกแสงถูกลมหลายแรงปานใดเด้อตาหยังหั้นนะ
เออ
อืมแต่ว่านี่ของอยู่ของกินก็กินตามปกติหั้นแหละ
อืม
แต่ว่าย้านแนวเดียวก็คือย้านเป็นเบาหวานเดี๋ยวนี้ <laughs> เออย้านเป็นเบาหวานเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม อืม เออ
ย้านเบาหวานขึ้นตาเดะมันเหลืองเดะ
เออ ประมาณนั้นเนาะ <coughs>
เป็นจั่งใดไปแถวไปเที่ยวบิ๊กซีนิวล้อม่วนบ่
อืมสุดยอดเลยเนาะ
เฮ้ยหลายคนก็สิเห็นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในคลิปหั้นนะอยู่ในคลิปนะเห็นเพิ่นอั่นเอาลงหั้นนะเอออยากให้ทุกคนนะเห็นตัวจริงเด้เพิ่นไปยู่อั่นยู่รถเข็นน่ะพี่น้องเอี้ยวไปเอี้ยวมาอยู่โอ้สงสัยที่จริงอั่นเอารถเข็นเข้าไปเราบ่ได้ซื้อหยังหลายดอก
อ่าโอเคนะอยู่รอลิ้นอยู่รถเข็นลิ้น
เอออยู่รอลิ้น คนบ่เคยไปพี่น้องเอ้ย
เออคนเคยไป
ม่วนเด้เนาะไปประเทศไทยเนาะกว้างใหญ่
อืม อืม
เออขนาดอยู่ในมุกดาหารล้าๆนี่ค่ะยังบ่ได้ไปเข้าเข้าไปถึงกรุงกรุงเทพเนาะ
อ่า แม่น
ไปกรุงเทพจักสิส่ำใด เออ
เราไปมื้อหนึ่งเอ่อสองมื้อบ่สองมื้อก็
อืม
นอนคืนหนึ่งก็ยังบ่ว่าแบบคือว่าอั่น คือว่าคนหลายเนาะแบบว่าป๊าดคือว่า
อืม วุ่นวั่นๆอยู่กลางคืนก็เนาะกลางคืนก็บ่ได้มีขี้ลักขี้เหล็มดอก <laughs> เออ
เออวันวัน อืม อืม แต่ม่วนม่วนหลายเนาะ
เออม่วน
ถ้ามีโอกาสไปอีกโอ้คักหลาย
แม่นแหละ
ถ้ามีโอกาสตกแลงนี่ไปบ่
ไปแล้วคันมีเงินเก็บตังก่อน
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะเถื่อไปเราไปเราไปเลยเราก็ไปลวงไปเบิ่งเลยซัว
อืม
ซัวไปเช็กคืนนะซัวว่าเออเพิ่นว่า ไข้แน่หรือบ่ไข้เนาะอาจจะไปกวดเติมว่า
อืม
ตานี่เป็นจั่งใดกวดเติมเนาะพี่น้อง อืม แล้วก็ถ้าผู้ใดที่เห็นพวกเราเนาะอยู่พู้นเนาะ หรือว่ากายไปกายมาเออก็ทึบทักกันเด้อพี่น้องเด้อบ่สุปนาเออสาวไทยสาวลาวซิโน
อืมทักทายกันแหน่ <laughs> คันเพิ่นสิจื้อได้แหละ
เออคันสิจื้อว่าตัวจริงกับมาในรูปมันบ่ตรงปกเนาะ
<laughs>
อืม
โอ้ยเนาะ
อืม
กะอือก็ไปแหละรู้สึกม่วนพี่น้องคันมีโอกาสก็ซุเราก็อยากกลับไปอีกเนาะกลับไปเที่ยวประเทศไทย
อืม อืม
แต่ว่าไปบัดนี้หั้นสาธุอย่าได้ไปโรงหมออย่าได้ไปโรงหมอนะบ่อยาก
อืมบ่อยากเข้า
บ่อยากไปโรงหมอแล้ว
อืมบ่อยากไปโรงหมอเลยเนาะ
อืมบ่อยากไปโรงหมอแล้ว
ไปก็ไปลิ้นเนาะ
อีตนอีตนคนท่า
อืม
อืมเบิดมื้อเดะคนหลายเดะพี่น้องเอ้ย
เบิดมื้อพี่น้องว่านั่ง
อือ
นั่งนะหิวนอนเนาะอยู่ในตังในโต๊ะในตัง
หกเจ็ดชั่วโมง
โอ้โต
<laughs>
ที่จริงก็กวดก็บ่ได้ดนเนาะแม่นบ่ไทย
บ่ได้โดนสามสิบนาทีเนาะ
เออแต่มันอ่าเฮารอคิวเนาะคิวยาว
รอคิวพี่น้องเอ้ยคนหลายเราไปก็ไปมื้อวันศุกร์เนาะ
อืม ขนาด อืมขนาดเราไปแต่เช้าเด้อหั้นใด
เอาเรา
เออเราเดินทางแต่เช้า
ไปฮอดเจ็ดแปดโมงเนาะ
อืม
อืม
ปานนั้นก็ยังช้าเนาะสมมุติเราไปตอนเที่ยงหรือว่าสองสามโมงป๊าโตแฮ่งสิเว้าแล้วคน
โอ้ยจนค่ำพู้นแหล้ว
อา
<chuckles>
ประมาณนั้นอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็มานั่งท่าเนาะสมมุติที่ว่าเพิ่นนำพาไปนั่นเนาะก็ยังจนโอ้จนอีต้นเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่า
อืม
สิว่าเมื่อยแล้วอีต้นเฮาเฮาก็ยังเมื่อยเนาะเพิ่นก็สิเมื่อยคือกันนั่นแหละ
นั่นแหละสาวไทยจึงว่าบ่อยากไปแหละคันไปโรงหมอบัดนี้สาวไทยบ่อยากไปแล้วอีต้นหลายคนมันเป็นภาระหลายคนเนาะคันอยากไปก็ไปเที่ยวไปหลิ้นซะเนาะให้ตัวเองมีความสุขซะนะ
อืม อืม <chuckles> อืม อืม
เออ
เนาะ
ไปแบบซี้ไผก็บ่อยากไปพี่น้องเนาะเรื่องเข้าโรงหมอโรงหมอนี่ไผก็บ่อยากไป
อืม อืมนี่เนาะพี่น้องอาการล่าสุดของน้องก็ตอนนี้ก็สิเจ็บก็บ่ได้เจ็บเนาะแบบว่าแสบซื่อๆบ่
อืมใช้เวลาถูกแสงซื่อๆถูกลมซื่อ
อืม อืมแสบซื่อๆเนาะ โอ้มีแต่เราจะยาก็บ่มีเนาะพี่น้องเราจะได้สั่งกินอยู่พี้แหละยาก็ได้หรือว่าแว่นเวิ้นเราก็ได้ตัดเอาอยู่พี้แหละเราบ่ได้ตัดอยู่ฝั่งพุ่นเนาะตอนนี้ก็เงินก็บ่พอเงินก็อยากเบิดแล้วเนาะ
อืม งั้นลองไปถามก่อนว่าเงินเรานี่สิพอหรือบ่พอตามงบเราหรือบ่เนาะเพราะว่ายังมีสองอย่างที่เราอยากเฮ็ดก็คือตัดแว่นแล้วก็ซื้อยาเนาะ
อา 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 แม่นๆอา
แต่ว่างบประมาณเรามันสิถึงหรือบ่ก็ก็เบิ่งไปนำกันก่อน แต่ว่าคันสมมุติว่าบ่ถึงสาวไทยก็สิเลือกเอาอันใดอันหนึ่งก่อนก็สิเลือกยาก่อนหั้นแหละ
อา อา อืมยา
เออสิเลือกสิซื้อเอายามากินซะก่อน แล้วก็เรื่องแว่นนี่ก็เก็บถอนเงินไปจักหน่อยก่อนจั่งตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม อืม
อืม
เก็บเงินก็จะหลายเพราะเพราะว่าซื้อยามันก็น่าจะหลายตังค์อยู่เนาะ
อา
ประมาณว่าคันอยู่บ้านเราก็ประมาณสอง
มัน
สี่ห้าแสนพู้นหรือว่าพันกว่าบาทพู้นใด
เพราะว่ายาที่เรากินหั้นนะทุกคนเราอยากกินให้มันดีมันส่วงหั้นนะเราก็สั่งมาแต่ไทยได
อืม แม่นครับ อืม แม่นๆ
เออต้องสั่งมาแต่ไทยค่าฝากอีกนู่นนั่นนี่เนาะที่เราเว้าหั้นเราเราบ่ได้แบบอยากให้ทุกคนระดมหรือว่าอยากให้ทุกคนฝากมาใดแต่ว่า
สั่งไว้พุ่นเนาะ อืม อ๋อ อืม
เออเว้าแบบเว้าความจริงเนาะในเพิ่นว่า
อา อา
เอฟ ซีเพิ่นว่าโอ๊ยหาเงินทางออนไลน์เพราะว่ามีหยังอยากอันนั้นอันนี้เพิ่นไปขอเพิ่นหั้นนะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าสู่กันฟังเนาะ
<chuckles> อืม เออสู่กันฟังอัปเดตอาการสู่กันฟังเนาะพี่น้องหลังจากอืมเรามาแต่มุก
เออ อืม คันไผเออคันไผแบบอยากช่วยเราหยังเราก็แฮ่งยินดี แต่ว่าเราก็ขออนุญาตเว้าเราก็บ่ได้ไปขอเด้อคันเพิ่นแฮ่งยินดีเราเราก็นบท่าซะเนาะ
อืม อืม
<chuckles> เออ
อืมอือ
บ่อยากมีดรามงดราม่าว่าเราไปอั่นหาเงินทางออนไลน์หั้นนะ
อืมอืม
เออที่จริงสาวไทยเป็นก็เป็นอีหลีบ่ได้ตั๋วเนาะ
อืม แม่นแหละเป็นเฮาเป็นอีหลีความเจ็บอืม
เออไปโรงหมอโรงหมอเนาะ
ความเจ็บความเป็นนี่ไผบ่อยากเอามาเว้าเล่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นอีหลีเราจั่งได้เว้าเนาะอืม
อืม นั่นแหละ ยังมีดราม่าสาวไทยบ่อยากมีดราม่าเดี๋ยวนี้ค่ะคันอยากให้คนรักคนแพงก็รัก
ถ้าสิว่าเออ เออ อืม
รักแพงด้วยความดีความอิหยังนำกันซะเนาะ
อาแม่นแหละ
อืม
อืม
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็ ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วเจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ จะหน่อยเฮาก็ได้ <coughs> จะได้ออกไปเวียกจังนึงเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งยาให้ชาวไทยเลยเนาะว่าเฮาจะเอายาหยังมากินเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แล้วก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้ชาวไทยแล้วก็บ่าวสุขเนาะพี่น้องเด้อที่เฮาเฮ็ด มากะ เพื่อพี่น้องและอยากให้อัปเดตคร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันแหล้วของน้องไทยที่เฮามาแต่หมกแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
อาการของน้องไทยหลายคนใน เอฟ ซี ก็ถามว่าขอให้น้องไทยหายเร็วๆนะอ่าเป็นกำลังใจให้เด้อเพิ่นว่า
เออขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ก็สาวไทยก็อาสิขออวยพรให้พี่น้อง
อ่า อ่า
เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเนาะอ่าทั้งหลายๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยสาวไทยแล้วก็อยากรู้อาการสาวไทยเนาะสาวไทยก็สิมาแจ้งข่าวในช่องบ่าวสุปนานี่แหละอ่าก็มาติดตามมาเบิ่งนำเพิ่นเนาะ
อ่าแม่อืม อ่า
อย่างน้อยก็เพิ่นก็บ่ได้ถือว่าก็ช่วยหลายอยู่เพราะว่าช่วยเบิ่ง
แม่
YouTube ให้เฮาให้เฮามีรายได้ทางตัวนี้เนาะแต่ว่าถามว่าเงินนั้นยังบ่ได้ได้บ่ YouTube ก็ยังบ่ได้เนาะแต่ก็เก็บสะสมยอดเบิ่งยอดอิหยังยอดไลค์ไปเนาะอ๋อ
<laughs> ยัง ยังได้ อ่า อ่า ไหนยอดเบิ่งยอดไลค์
แล้วก็คอมเมนต์เบิ่งอิหยังแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเฮาสาวไทยก็ขออวยพรให้เบิดสุขุทุกคนเนาะที่ติดตามช่องของบ่าวสุขบ้านนา Channel นี่ขอให้ทุกคนนี่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืม อ่าโดย อ่า อืม
คันว่าเดินทางไปไสก็ให้ไปลิ้นไปเที่ยวให้มันม่วนเนาะอย่าอย่าสู่ไปโรงหมอคือสาวไทยเนาะบ่เอาเนาะแบบนั้นเนาะให้ทุกคนลิ้นเที่ยวให้มีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะเรื่องเวียกเรื่องงานก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเนาะหาเงินหาคำก็ให้ได้เด้อทุกคนเด้อ
อืมสาธุเนาะพี่น้องเนาะอืม
อืม
เนาะตอนนี้ค่ะเฮาก็จะได้ไปเวียกน้อยหนึ่งเนาะไปเบิ่งยาเลยพี่น้องสำหรับคลิปบ่าวสุกก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันซ้ำนี้ได้ฟังกันซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่พี่น้อง
โดย
ว่าเฮาจะ ไปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไปถ่ายอยู่ไสให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสุกกับสาวไทยขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีบ๊ายบาย